ถึงมาได้อันสิให้เพิ่นมาขอนะ
ยังบ่รู้
<laughs> ยังบ่ฮู้มีมีคนคุยบ่สักคุมื้อนี้นะ
ก็มีอยู่แต่ก็คุยบ่าวบ่ค่อยเป็น
<laughs> ว้ายคุยบ่เป็นหลายสิได้ผัวผู้บ่าวทางใดล่ะ
คนไทย
คนไทยกะสบายดีกะสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยมาพบพ้อกันมื้อนี้กับบรรยากาศกะครึมๆอีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคือฝนสิตกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอากาศก็ร้อนๆเนาะก็พอดีว่ามื้อนี้ก็ได้อ่ามาตัดผมพี่น้องเอ้ยมาตัดผมเนาะอ่าอยู่เฮือนน้องบันก็สิมาถามข่าวถามข่าวทางน้องบันเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นแล้วดำไร่ดำนาแล้วบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันศีลวันพระนะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยเพื่อบ่เสียเวลาก็ไปโอ้ไปล้มทางน้องบันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยอ่ะทางเราก็ได้กลับกล้องให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะก็เฮือนเพิ่นก็สิไกลแน่พี่น้องเนาะอยู่กลางทุ่งนาพี่เลยพี่น้องเอ้ยโอ้ทางนั้นก็ติดบ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิมีลำตะคองกั้นพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิเป็นเฮือนน้องบันอ่ะพี่น้องเอ้ยเพื่อบ่ซักซ้าเสียเวลาสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปทักทายทางน้องบันเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยไปกันเลยตอนนี้ก็มาฮอดทางเฮือนเพิ่นแล้วก็ให้น้องเพิ่นนั่งรออยู่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นสิไปทางใดต่อมื้อนี้ <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือสิบ่ได้ไปทางใดดอกสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
เป็นจั่งใดเมื่อยดำนาบ่
หาอยู่
<laughs> ว้ายแล้วละติบัดนี้เนาะ
แล้วแหละ
แล้วแต่จักมื้อจักวันนะ
หาก็แล้วได้สองมื้อ
เออพอดีแหละพักผ่อนบัดนี้มื้อนี้ก็วันศีลเนี่ยเนาะคือเพิ่นสิแต่งตัวไปทางใดมื้อนี้
กะลงวัดมื้อนี้
อ๋อลงวัดคิดว่าสิออกตลาดตะลี
บ่
ยันเราไปตลาดแล้วให้แล้วนายันเราไปหาบำรุงเนาะ
บ่มีเงินไป
บ่มีเงินไป <laughs> โอ้ยข้าวงามนี่เนาะขายบ่เลยสักข้าวนะ
ยังอยู่เอาไว้กิน
อ๋อได้จักสิบนาทงนี่มึงแน่พี่น้องงามอีหลีทุข้าวนาเพิ่นนี่งามงาม
ข้าวก็งามหญ้าก็งาม
<laughs> คนเฮ็ดก็งามวะ <laughs> คนเฮ็ดก็งามคือกันกับผู้เจ้านะหญ้าก็ดกเนาะเฮือนเพิ่นนี่
แม่น
บ่มีงัวให้กินบ่นี่
งัวหาก็เอามาวานนี้
แต่เก่าไว้นานั่นบ่
แม่นเอาไปพู้น
โอ้เพิ่นมีนาสองบ่อนพี่น้องเห็นมีนาอีกทุ่งหนึ่งก็ไกลบ้านไกลเฮือนในทุ่งนั่นก็ได้งัวเพิ่นก็บ่หลายนะคือว่าแหละเนาะงัวจักโตก็
งัวสาม
งัวสามโตพอดีกินหญ้าซะทางนาเพิ่นนี่ก็ หญ้าหลายพี่น้องเอ้ย สิท่วมข้าวเบิดเลย ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยซ้ำนะข้าวกะเนาะ
ใส่ก็บ่ได้หลาย
อ๋อ
ให้แต่ถ้วยสองถ้วย
เพิ่นมีเพิ่นมีขี้ฝุ่นใส่พี่น้องเอ้ย ใส่ปุ๋ยยั่วละถ้วยละจานนี่นะ กินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
ยังอยู่
ยังบ่มีแนวกินบ่ <laughs> เสียงเบาเบาพี่น้องเอ้ยเพิ่นเมื่อยเพิ่นเมื่อยดำนาว่าซั่น บ่ได้ไปหาหน่อไม้มาต้มบ่ทางไหน
บ่ ก้นหามันบ่ค่อยมี
เช้าได้กินหน่อไม้หลายเป็นกระเพาะได้ <laughs> พิษกระเพาะเจ็บ มีอยู่แล้วกระเพาะแต่ว่า กินหน่อไม้หลายนี่ ระวังนั่นแหละเนาะหนึ่งมาเฮากินข้าวบ่ตรงเวลาเด้
แม่น
กินข้าวบ่ตรงเวลาก็สิทำให้ปวดกระเพาะปวดท้อง เพราะว่า คือทางบ่าวนานี่ก็เคยเป็นนะพี่น้องเอ้ยกินแกงหน่อไม้แล้วว่ากินหมักแตงหมักอันนี้นี่โอ้ยอันตราย ทางน้องบันแล้วก็ผอมๆนะตอน <laughs> หาก็เลี้ยวให้เลี้ยวหน้าพี่น้องเอ้ยบ่ว่ากัน ถือยาดมตลอดนี่ยันเป็นลม <laughs> บ่มีเงินไปตลาดบ่ยัน อันนั้นบ่ บ่มีเงินไปตลาดบ่ไปหาบำรุง
แม่นบ่มีเงิน
เลี้ยวให้เลี้ยวหน้าก็หากินแนวแซ่บๆมีแฮง ผู้บ่าวบ่ได้ฝากมาให้บ่เดี๋ยวนี้
บ่
<laughs> ผู้บ่าว คุยอะไรเนาะ มีมีคนคุยบ่ซักคุมื้อนี้นะ
ก็มีอยู่แต่ก็คุยบ่าวบ่ค่อยเป็น
<laughs> ว้ายคุยบ่เป็นหลายสิได้ผัว ผู้บ่าวทางใดล่ะ
คนไทย
คนไทย อ๋อ คุยผู้ใดอ้ายนั่นบ่
แม่น
อ้ายผู้เพิ่นมาหาแล้ววะ
แม่น
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้มาเนาะเดี๋ยวเนาะเพิ่นเป็นแนวใดสบายดีอยู่บ่คุยกันอยู่บ่คุมื้อนี้
ก็แชตถามอยู่ แต่ก็บ่ค่อยได้โทรคุย
เออ เป็นแนวใดบ่มี
มันบ่มีเวลาปานใด
คือว่าแล้วหาก็แล้วดำไร่ดำนาเนาะ
แม่น
เวลาก็น้อยที่สุดเลยเพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนที่บ้านเฮาส่วนหลายนี่ก็ เฮ็ดเวียกพี่น้องเฮ็ดเวียกดำไร่ดำนาก็สิปิดนิดไว้เนาะ
แม่น
ถ้าฝนมาก็ดับเครื่องอีกบ้านเฮาน่ะส่วนหลายน่ะบ่ค่อยมีเวลา อันนั้นในช่วงนี้ หนึ่งมาก็ดำไร่ดำนานี่แบตบ่มีหนึ่งมาแล้วก็ อันนี้ก็คือสิเข้าใจอยู่ดอกพี่น้องไอ้บ้านนอกขอกนาเฮา <laughs> ทางน้องบันแล้วนี่หากันแล้วดำนาหนึ่งมาก็ได้ บัดนี้คือสิมีเวลาหลิ้นอยู่เนาะโทรศัพท์เนาะที่แต่บ่มีเน็ตบ่
เฮ็ดได้บ่มี
<laughs> บ่มีเน็ตติ บ่มีเน็ตเบิ่งสิให้ค่าเน็ตก่อนจักบาท <laughs> จักบาทจักกีบ ตอนนี้ก็ครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย พออยู่ที่นี่เนาะสามวันนี่ สามวันก็สิพออยู่เนาะ
เออขอบใจลูกหลาย
โดย เอาเงินให้หลานซื้อบัตรเติมเงินพี่น้องเอ้ยซื้อการ์ดเติมเงินพอได้ โทร หาผู้บ่าวเพิ่น <laughs> บ่หยอก พอได้ลิ้นนี่แหละ ทาง ผู้บ่าวไทยว่าซั่นโทรก็สิยากหน่อยเด้เนาะทางเพิ่นนี่ คือว่าแล้วเพิ่นสิใช้เน็ตบ้านได้ทางน่ะให้ผู้บ่าวแล้วโทรมาเนาะคือว่าเราบ่มีเน็ตนี่ก็
รับบ่ได้คือเก่า
รับบ่ได้เนาะนอกจาก แชตอย่างเดียวทักหาอย่างเดียวเนาะ
แม่น
ทักแบบเราพิมพ์มันน่ะได้พี่น้องเอ้ย สิบพันนี่ก็เบิดแล้วก็แฮงกระเต็ก ลิ้นหยังบ่ได้ถ้าเราเติมแบบ รายเดือนแนนี่สี่ห้าสิบแนนี่แบบว่ามันเบิด มันเบิดแล้วก็เราก็ยังแบบอันนั้นเบิ่งได้อยู่เล็กน้อย แต่ว่าก็ช้าแหน่เนาะเน็ตนี่แหละ เราเฮ็ดงานเกี่ยวกับหยังรู้อยู่บ่
เลยเพิ่นบอกว่าเกี่ยวกับงานก่อสร้างมันก็มีหลายอย่างที่แบบ
โอ้
ก็บ่ค่อยรู้ปานใด
เฮ็ดกับงานก่อสร้างนี่ก็สิแม่นอยู่ ถึงบ่ได้อันสิให้เพิ่นมาขอนะ
ยังบ่รู้
<laughs> ยังบ่รู้ บ่ได้คุยกันอันนั้นบ่ซะ
อ๋อบ่ได้คุยเรื่องนั้น
บ่ได้คุยเรื่องนั้น
คุยแบบปกติ
เอ้า คุยแบบทั่วไปนี่
แม่น
ยันว่าได้มื้อได้วันแบบว่าอ่ามื้อนั้นเด้อพร้อมแล้วขันหมากมาเลย <laughs> แล้วว่าเมื่อยดำนาก็หาคนมาช่วยแหล้วเนาะ
แม่นอยู่
เกี่ยวข้าวได้จักหน่อยนี่ หาผู้มาเกี่ยวข้าวได้บ่
มันมาหาบ่ง่ายปานใด
คือทาง อ้ายเพิ่นนี่เคยเกี่ยวอยู่บ่เนาะ
บ่รู้
เคยเฮ็ดนาอยู่บ่บ่ได้ถามบ่
เพิ่นก็ว่า มีแต่จ้างเอา บ่หั้นก็รถ
เออแม่นนะทางเพิ่นสิจ้างรถเกี่ยวเนาะ บ่คือทางบ้านเรา ทาง ทางเรานี่ส่วนหลายนี่ก็จ้างคน เกี่ยวก็บ่โดนตินาเจ้านี่บ่
ก็บ่โดนปานใด
หลายคนคือว่าเด้เนาะ คือทางลุงนี่บ่ สองคนกับแม่มินตา ใส่ไวๆแล้ว จนจ่อยจนผอมแล้ว อ้ายเพิ่นบ่ได้อันนั้นบ่เดี๋ยวนี้บ่ได้คิดว่าสิมาเที่ยวมาหาอีกบ่
เพิ่นก็อยากมาอยู่แต่ว่าบอกเพิ่นว่าบ่ต้องมาเพราะว่า
เอ้า
ยามนี้มันเปื้อน
เออยามนี้ไปยากแม่นอยู่ลำบาก
แม่นทางมันเปื้อนมันลำบาก
เดี๋ยวสิอั่นสไลด์ลงริมทาง <laughs> สไลด์แท้ๆแหละฝนตกรินดีคุมื้อนี้เนาะบ้านเราเพราะว่ามันเป็นทางดินแดงเด้ ไปลำบากมาลำบากพี่น้องเอ้ยถ้าว่าฤดูแล้งนี่ก็เออ มาก็บ่ว่ากันมันไปสะดวกสบายยามน่ะเนาะ ยามนี้โอ้ยลำบากเด้อ คือทางลาวนี่ก็มีแต่คุยกับน้องบันนี่บ่น้องบันนี่บ่คุยกับลาวนี่บ่
ก็บ่รู้
บ่เจ้าคุยกับไผแน่จ้ะ
ก็แชตเล่นนำซื่อซื่อแต่ก็บ่ถึงขั้นว่าเป็นแฟน
เออ คือบ่เป็นได้โลดบ่ได้คุยหลายคนบ่
ก็คุยแต่กับอ้ายกับน้องกับหมู่กับหยังนี่แหละ
เออ หลักๆก็คุยกับเพิ่นแหละติ
แม่น
โอ้ทางน้องบันแล้วนี่ยังบ่มีคนคุยที่ว่าเป็นแฟนเนาะแต่กำลังคบหากับบ่าวไทยนี่แหละเนาะกำลังคุยกันอยู่พี่น้องแต่ก็ยังบ่ทันได้ตกลงปลงใจอันนี้ก็รอลุ้นกันต่อไปพี่น้องเอ้ยโอ้ยฝนยิบแล้วนี่ฝนตกแล้วได้นี่เนาะไปลุกๆๆไปพบผลกันพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนอ้าวหลายมื้อนี้ถ้าฝนก็ฮอดเวลานี่ก็ตกแล้วได้พี่น้องเอ้ยอ๋อตัวทางนั้นเฮ็ดหยังเด้นะหักพื้นบ่อันนี้จะเป็นทางบ้านทางเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยป้าวิวงามเลยพี่น้องเอ้ยทุ่งนานี่เขานี่งามหลายหลายทุ่งเสือบ่เปียกว่าทางนั้นบ่มีแดดเนาะตากฝนนี่บ่แม่นตากแดดอยู่เฮือนอยู่ชานกันเบิดอ้าว <laughs> แม่ว่าจะอยู่นี่สบายดีเด้อ
สบายดี
เก็บบางหญ้าแล้วยามนี่เฮ็ดต้นแล้วเจ้า
คุณถามว่าคุณงานอะไรเนาะ
จักจักตัดเลย
เดือนนั้นเขาดกออกเนาะดกออกเป็นฟองว้าแล้วก็มันดก
โอ้หมักหญ้าพี่น้องเอ้ย
แต่ก็บ่ซื้อมันงานเลย
อ๋อ ให้สิชื่อหมักหญ้า
ซื้อได้หลายแล้วนาไก่
หลายบ่
หลายเลย
เต็มเดินติ
ได้หลายตัวอยู่เนาะพี่เด้อ
โอ้ย
แต่คนหลักเดียวคนแล้วเขาเป็นราคา
อย่าได้คนรักคือว่านะเขา
เขาไปอยู่บ่ก่อนแล้วเขานอนเขาอยู่หน้าวะ
บ่ได้นอนนาบ่ทางนี้
บ่มีเนาะคนนอนน่ะเนาะ
ไปดำนานี่เที่ยวบ่
เดี๋ยว
อ๋อตัวจังพอจังว่าจ้อยจังผอมดอกน้องบันกันนะ เที่ยวไปเที่ยวมา
เขาก็เที่ยวฉันบ่ได้นอนเลย
เออ
ไปมา
เที่ยวไปนะกล้าได้เฉยแหละสิลกท่าน
เอ้าลกหลับแล้วก็ลุกลุกก็ตอนเช้าแล้วลุกได้แล้วก็ไถค่ะ
โอ้กินข้าวผิดเวลาแล้วแหละแบบสิ
ฉันก็ได้เอาไว้เป็นหมู่แล้วเนาะ
โอ้อันนี้สิว่าบ่ไหวไวแล้วซ้ำนี่
อืม
หน้าสองบอนแล้วก่อนฮอดเฮาได้นี่นะเฮา
บอลก็บ่ได้ทำฟุตบอลเดียวทำได้นี่สองสิได้นับสิได้นะ
บ่ได้ว่าฮอดร้อยตรงนั้นน่ะ
เจ็ดแปดสิบเนี่ย
เจ็ดแปดสิบอ่านเป็นร้อยปลายเลยนี่ร้อยหกสิบเลยนี่โอ้ยผลหยาดแป๊บๆอยู่
ไปได้ทำไมเนี่ยท่านได้
สุดแม่ลูกอ่อนเพิ่นบ่ตากไว้นี่อ่ะพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยก็มาตัดผมมื้อนี้บังเอิญมาถามข่าวถามข่าวทั้งน้องบันดำหน้าแล้วแล้วล่ะวะ ดำนาแล้วใหม่ๆพี่น้องเอ้ย เมื่อยได้เห็ดนาเนาะ
โอ้
เมื่อยเมื่อย
ถ้าจ้างก็บ่เมื่อยมีเงินจ้างก็เฮาบ่มีเงินจ้างเฮาก็เมื่อย
อืม บ่ได้จ้างอะแพงเราวันหนึ่งแสนห้า
จ้างบ่ดำนาคือว่าเขาว่านาน่ะโอ้ยไผก็บอกอยู่โคกใหม่เงินแสนห้าแสนห้า
โอ้ย
ก็บอกถึงไผก็ว่า
บ่บ่ได้จ้างดำเอง
นาเรานั่นเงินแสนห้าอ๋อ
หามแน่ไผสิหามซอยบัดนี้ <laughs> เอ้า
มันบ่ตกมันตกส่ำนี้แหละ
ตกบ่แห้งดอกติ
แต่หันอยู่หันท้องใหญ่ฝนตกไปแช่อยู่
ตกจ้ะ เอ้าบ่กอมันนี่มื้อนี้อากาศเอ้า เอ้าไปสิตกมื้อแลง
แย่ฝนตกเสียวๆอยู่หั่นน่ะ
ก้านกบเด้อ
กบไปข้ามติ
เออ
คือกบแซวคือกบ อันนั้นก็อยากได้อยู่แต่ว่า
ไผ
สาวนั่นเราว่าอยากเอามาขายเรื่องข่อยมีกบ กบ
กินแต่กบแต่เขียดเนาะบ้านนั้นเนาะ โอ้ยก็จะได้จบคลิปกับพี่น้องไอ้ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย สิประมาณนี้คลิปนี้ก็ขอขอบมุกขอบใจน้ำละลาย